เพราะนั้นเราต้องอยู่ในศีลในธรรม เราต้องมีการลดละความอยาก นะเราต้องฝึกตน ขัดเกลากิเลสสันเลขธรรม นะ เห็นเขาพยาบาทเห็นเขาเบียดเบียนเห็นเขาพูด นะมิจฉาวาจา ต่างๆเห็นเขายกตนข่มท่านตีตนเสมอท่านดูหมิ่นท่าน เราจะไม่ทำ บางทีเราก็ไปว่าใครไม่ได้ไปสั่งสอนใครไม่ได้ พระองค์บอกสันเลขธรรมคือทำเครื่องขัดเกลากิเลสเนี่ย เห็นใครประพฤติปฏิบัติไม่ดีเป็นอกุศลเราก็โน้มมาในใจละเราจะไม่ทำ นี่ เรามีสันเลขธรรมละ ทำเครื่องขูดเกลา เวลาโยมนั่งสมาธิได้ฌานหนึ่งสองสามสี่พระศาสดาบอกว่า เธออย่าคิดว่าเธออยู่ด้วยธรรมะอันเป็นเครื่องขูดเกลานะ เธอแค่อยู่ด้วยวิหารธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขเท่านั้น ยังไม่ได้ขูดเกลากิเลสออกเลย แต่ถ้าเธอมีสันเลขธรรมอย่างเนี้ย นะพยายามไม่พยาบาทไม่เบียดเบียน ไม่ยกตนข่มท่านตีตนเสมอท่านดูหมิ่นท่านนะ ไม่หัวดื้อไม่ตระหนี่ไม่มีมายา นี่ นี่กำลังเป็นผู้ขูดเกลากิเลสตัวเองละ อืมใช่ไหม ทุกอย่างจะเหมือนกันเป็นหนึ่งเดียวพระองค์บอกว่า จะเกิดสังฆสามัคคีขึ้น สังฆสามัคคีเกิดขึ้นเมื่อไหร่ฆราวาสก็เกิดความสามัคคี นะ ประเทศชาติบ้านเมืองก็จะสงบร่มเย็น ถ้าอยากให้ประเทศชาติบ้านเมืองสงบร่มเย็น โยมต้องรวมศรัทธาของมหาชนให้เป็นหนึ่ง รวมศรัทธาของมหาชนให้เป็นหนึ่งกับอะไร กับตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะว่า คนที่เป็นสัพพัญญูมีคนเดียวคือพระพุทธเจ้าแล้วเราเชื่อคำของพระองค์ท่าน แล้วนำมาประพฤติปฏิบัติ